หลายคนคงทราบกันดีแล้วกับกรณีสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปท.มีมติเห็นชอบข้อเสนอให้จัดเก็บภาษีเครื่องดื่มที่มีปริมาณน้ำตาลเกินกว่าเกณฑ์มาตรฐานสุขภาพ ซึ่งถือเป็นประเด็นที่มีการตั้งข้อสงสัยหลากหลายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บนี้จะเป็นการแก้ปัญหาตรงจุดจริงหรือ จะเป็นวิธีที่สามารถลดโรคอ้วนได้จริงหรือไม่ รวมทั้งแก้ปัญหาการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้หรือเปล่า สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นภายใต้ความสงสัยแม้ว่าโมเดลการขึ้นภาษีน้ำตาลเริ่มเป็นที่พูดถึงและนำไปปรับใช้แล้วในหลายๆประเทศ อาทิประเทศอังกฤษ สหรัฐอเมริกา บราซิล ฝรั่งเศส สำหรับสถานการณ์การบริโภคน้ำตาลของคนไทย พบว่าคนไทยบริโภคน้ำตาลสูงกว่าคำแนะนำ โดยปัจจุบันคนไทยบริโภคน้ำตาลเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 กิโลกรัมต่อคนต่อปี เฉลี่ยแล้ว 1 วันการบริโภคอยู่ที่ 24-25 ช้อนชาหรือ 100 กรัม ถือว่าเกินเกณฑ์มาตรฐานที่องค์การอนามัยโลกกำหนด โดยทางองค์การอนามัยโลกได้กำหนดไว้ว่า 1 วันการบริโภคไม่ควรเกิน 6 ช้อนชา แต่จากข้อมูลที่สำรวจพบว่าคนไทยบริโภคน้ำตาลสูงถึง 4 เท่าจากที่กำหนด ทำให้คนไทยส่วนใหญ่ติดการบริโภคหวานเป็นอันดับต้นๆของอาเซียน
ลักษณะการบริโภคหวานเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นนิสัยพื้นฐานของคนไทยที่ชอบทานหวานอยู่แล้ว แต่ว่าความหวานเนี่ยแต่เดิมเนี่ยอาจจะยังน้อยอยู่เพราะว่าไม่มีโรคเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยเข้ามามากนะครับ ก็อยู่ที่ตอนนี้ คนไทยเนี่ย บริโภคน้ำตาลเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 กิโลกรัมต่อคนต่อปี
อืม
นะครับ ก็เฉลี่ยนี้วันหนึ่งก็ประมาณสัก 24 หรือ 25 ช้อนชา นะครับ ก็ประมาณใกล้ๆ100 กรัม
ค่ะ
ซึ่งมันเกินจากค่ามาตรฐานที่องค์การอนามัยโลกกำหนดเนี่ยเยอะเลย นะครับ องค์การอนามัยโลกนี้กำหนดไว้อยู่ที่ประมาณวันหนึ่งไม่เกิน 6 ช้อนชา แต่ว่าเราทานกันไปตั้ง 24-25 ช้อนชา เกินไปตั้ง 4 เท่า
อืม
4 เท่า เพราะนั้น มันก็เลยทำให้คนไทยเราเนี่ย มันมีผล เรื่องของการติดหวาน แล้วก็ติดหวานมากๆเนี่ยน่าจะเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 ของอาเซียนด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่าตัวเลขน้ำตาลเนี่ย ที่บริโภคนี่ค่อนข้างสูงทีเดียว
ค่ะจากการบริโภคน้ำตาลของคนไทยนะคะเราพบว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันค่ะเพราะว่าจากข้อมูลจาก FAO นะคะหรือ Food Agriculture Organization นะคะเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยในช่วง 30 ปีถึง 40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยบริโภคน้ำตาลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็คือจากประมาณปี 1975 นะคะก็คือทานน้ำตาลประมาณสัก 30 กรัมต่อวันแต่ทุกวันนี้ค่ะประมาณข้อมูลที่อัปเดตประมาณปี 2010 กว่าๆนะคะเราพบว่าคนไทยทานน้ำตาลเพิ่มขึ้นเป็นวันละประมาณ100กว่ากรัมต่อวันซึ่งค่อนข้างเกินกว่าปริมาณ ที่องค์การอนามัยโลกเขากำหนดไว้อะค่ะ เพราะว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยกำหนดว่าเราควรทานน้ำตาลประมาณแถว 10% ของแคลอรี่ที่ทานต่อวันใช่ไหมคะ ก็คือประมาณ 30-40 กรัมต่อวัน หรือทางที่ดีเนี่ยควรทานน้ำตาลประมาณ 6 ช้อนชา ก็คือจะประมาณ 24 กรัมต่อวัน ซึ่งถ้ามองจากข้อมูลแล้วเราจะเห็นได้ว่าเราทานเกินกว่าปริมาณที่เขาต้องการเนี่ยถึง 3 เท่าอะค่ะ
หากมองในแง่เรื่องของผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการบริโภคน้ำตาลของคนไทยในปัจจุบัน พบได้ว่าการได้รับปริมาณน้ำตาลมากเกินความจำเป็นของร่างกาย ร่างกายจะไม่สามารถนำไปใช้ได้หมด จึงส่งผลให้ผู้บริโภคมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น และเสี่ยงต่อการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังตามมา นอกจากนี้ยังพบข้อมูลว่าน้ำตาลที่คนไทยได้รับส่วนใหญ่โดยหลักๆแล้ว จะอยู่ที่ตัวของเครื่องดื่ม ซึ่งการดื่มน้ำหวานหรือเครื่องดื่มที่มีปริมาณน้ำตาลสูงเป็นประจำก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น เนื่องจากน้ำตาลที่เผาผลาญไม่หมด สะสมกลายเป็นไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกาย และยังทำให้ร่างกายเกิดโรคเบาหวานได้โดยไม่รู้ตัวเช่นเดียวกัน
น้ำตาลที่เราทานเข้าไปเนี่ย ถือว่าเป็นพลังงานเขาเรียกว่าพลังงานที่ว่างเปล่าเพราะว่า ปกติพลังงานที่ร่างกายของเราจะใช้เนี่ยวันหนึ่งเนี่ย ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 1,600 แคลอรี่ถึง 2,000 กิโลแคลอรี่ขึ้นอยู่กับว่าผู้หญิงก็อาจจะใช้พลังงานน้อยผู้ชายก็อาจจะใช้มากกว่าหรือคนที่ทำงานอาจจะใช้ถึง 2,200 กิโลแคลอรี่นะครับเพราะนั้นคำว่าพลังงานตรงนี้เนี่ยมันก็ได้มาจากเรื่องอาหาร แล้วก็น้ำตาลก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวพลังงานด้วย นะครับก็เลยทำให้น้ำตาลเกินอยู่ในกระแสเลือดอย่างที่เราไปเจาะเลือดใช่ไหมฮะแล้วเราตรวจเบาหวานก็คือตรวจน้ำตาลในกระแสเลือด ถ้าเกิน100เนี่ยเราถือว่า เสี่ยงละ นะครับบางคนที่เป็นเบาหวานก็150 180 200 300อะไรอย่างเงี้ยก็เกิดจากเหตุการณ์แบบนี้ที่เราทานหวานมากๆและน้ำตาลล้นเกินอยู่ในกระแสเลือดนะครับอันนี้ชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นผลจากการทานหวานของคนไทยเราในปัจจุบันนี้
ทำไมเราถึงทานน้ำหวานค่อนข้างเยอะ เพราะว่าถ้าพูดแล้วก็คือถ้าเป็นน้ำตาลที่อยู่ในรูปแบบที่เป็นอาหารนะคะ ก็คือเราอาจอย่างเช่นขนมอย่างเงี้ยเราทานเค้กสัก2ก้อนเราอาจจะรู้สึกเลี่ยน แต่ว่าถ้าน้ำตาลที่อยู่ในรูปแบบเครื่องดื่มอะค่ะ เราพบว่าทานไปบางครั้ง2แก้วเรายังไม่มีความรู้สึกเลี่ยนเลย ก็เลยทานได้เรื่อยๆอะค่ะ
มาตรการจัดเก็บภาษีกลุ่มเครื่องดื่มที่มีปริมาณน้ำตาลเกินเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดนั้นเป็นสิ่งที่ทางองค์การอนามัยโลกได้พยายามส่งเสริมให้แต่ละประเทศที่เป็นสมาชิกเพิ่มการจัดเก็บภาษีเพื่อลดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่มีสาเหตุมาจากความหวาน โดยการเพิ่มภาษีตรงนี้มีความเป็นไปได้ใน2ลักษณะ คืออย่างแรกทางผู้บริโภคจะต้องลดปริมาณน้ำตาลที่อยู่ในเครื่องดื่มลงเพื่อเป็นการควบคุมผู้บริโภคไปในตัว หรืออย่างที่2หากไม่ลดปริมาณน้ำตาลในเครื่องดื่มลงก็จะต้องเพิ่มราคาขายขึ้น ทั้งนี้ข้อมูลจากการรายงานประเมินการจัดเก็บภาษีเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลจาก 3 ประเทศอย่างประเทศเม็กซิโก ฮังการี และฝรั่งเศส ได้พบว่าในแต่ละประเทศประสบความสำเร็จในการจัดเก็บภาษีในระดับหนึ่ง โดยอย่างประเทศเม็กซิโกมีการจัดเก็บภาษีเป็นระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมา สามารถลดการบริโภคเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลลงได้ 16% เช่นเดียวกับทางด้านของประเทศฮังการีก็ส่งผลในเชิงสุขภาพเช่นเดียวกัน เพราะจากการจัดเก็บภาษีน้ำตาลเป็นระยะเวลา 1 ปีพบว่าการบริโภคเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลลดลง 26-32% ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่แต่ละชนิด ขณะที่ด้านของประเทศฝรั่งเศสมีการจัดเก็บภาษีน้ำอัดลมเป็นระยะเวลา 4 ปี พบว่ายอดขายของน้ำอัดลมมีการปรับตัวลดลงเรื่อยๆ
ประเทศเม็กซิโกนี้ก็มีการเก็บภาษีเพิ่ม ก็เพิ่มแค่ 10% เท่านั้นเองเนี่ยก็สามารถที่จะลดการบริโภคลงได้ตั้ง 16% แล้วก็ค่าประมาณก็จะเกิดลดการเกิดเบาหวานได้ประมาณ 600,000 กว่าราย ในอีกประมาณ 7-8 ปีข้างหน้านะครับแล้วก็ผลพวงก็คือเก็บภาษีได้มากขึ้น หรือฮังการีเนี่ยก็มีการเก็บภาษี น้ำตาลนะครับ แล้วก็สามารถลดการบริโภคลงได้ถึง 30% เพราะนั้นตรงที่องค์การอนามัยโลกเนี่ยได้พยายาม ส่งเสริมให้แต่ละประเทศซึ่งเป็นสมาชิกขององค์การอนามัยโลกเนี่ย ได้เพิ่มการเก็บภาษีตรงนี้เนี่ยเพราะว่า ได้มาจากเขาเรียก การประชุมจากผู้เชี่ยวชาญต่างๆในมาการมากำหนดว่าเราจะลดเรื่องของโรค ไม่ติดต่อเรื้อรังได้อย่างไรนะครับพวก NCD ต่างๆสาเหตุหนึ่งมาจากเรื่องของความหวานเรื่องของน้ำตาล ตรงนี้เป็นเหตุเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้มาตรการนี้ออกมาเป็นมาตรการทางสากล เพราะในประเทศไทยเราก็เป็นสมาชิกขององค์การอนามัยโลกก็รับเรื่องของน้ำตาลการบริโภคน้ำตาลที่ค่ามาตรฐาน 5% แล้วก็อยู่ที่วันหนึ่งไม่เกิน 6 ช้อนชา มารณรงค์ตรงนี้นะครับแล้วก็เราก็ตั้งว่า ถ้าเผื่อเพิ่มภาษีตรงนี้ได้ อาจจะมี2ประเภทก็คือว่า ผู้ผลิต ลดน้ำตาลที่อยู่ในเครื่องดื่มลง เพราะนั้นก็จะเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคเป็นในตัว นะครับแต่ถ้าไม่ลดก็จะต้องเพิ่มราคาขายเข้าไปตรงนี้เช่นจากเดิมประมาณคนละ10 บาท ก็เพิ่มอีก 25% ก็อีก 2.50 บาท จากราคาขาย
อาจเป็นคำถามที่เกิดขึ้นหากการจัดเก็บภาษีในกลุ่มเครื่องดื่มที่มีปริมาณน้ำตาลเกินมาตรฐานเกิดขึ้นจริงๆในอนาคตจะเป็นแนวทางที่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องสุขภาพให้กับคนไทยได้จริงหรือ ด้านนักเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เปิดเผยว่าคนไทยส่วนใหญ่จะมีพฤติกรรมที่เรียกว่าความเคยชิน ซึ่งพฤติกรรมความเคยชินในการดื่มน้ำหวานนั้นน่าจะมีการสะสมเป็นนิสัยตั้งแต่ผู้บริโภคยังเป็นเด็ก ดังนั้นการแก้ปัญหาในระยะยาวควรเริ่มต้นที่เยาวชนเป็นกลุ่มเป้าหมายกลุ่มแรก และควรมีมาตรการที่ควบคุมให้เด็กเข้าถึงเครื่องดื่มที่มีปริมาณน้ำตาลสูงได้น้อยลง และมีการกำหนดปริมาณน้ำตาลสูงสุดสำหรับผลิตภัณฑ์ที่มีเด็กเป็นกลุ่มเป้าหมายหลัก นอกจากนี้ยังควรมีการจัดอบรมให้ความรู้กับประชาชน เพื่อตระหนักถึงผลเสียของการบริโภคน้ำตาลเกินขนาด เพื่อเป็นการปรับทัศนคติที่จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบริโภค และดูแลสุขภาพของแต่ละบุคคลในระยะยาว
พฤติกรรมความเคยชินคืออะไรก็คือเขาสะสมพฤติกรรมเป็นนิสัยอะค่ะพฤติกรรมในการบริโภคสินค้านี้เป็นนิสัยการบริโภคในอดีตสะสมการทานบริโภคสิ่งนี้ในอดีตทำให้เขาปัจจุบันยังคงทานสิ่งนี้อยู่ก็คือพฤติกรรมความเคยชินพอภายใต้พฤติกรรมความเคยชินมีปัญหาอะไรก็คือถ้ามีการเปลี่ยนแปลงทางด้านราคาอาจจะทำให้คนที่มีพฤติกรรมความเคยชินในการดื่มของสิ่งนี้เนี่ย ทำให้เขาเนี่ย ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของราคาเนี่ยไม่ได้ทันทีทันใดหรือว่าไม่ได้ตอบสนองมากนักอะค่ะมาตรการที่คิดว่าน่าจะใช้ในการควบคุมการบริโภคน้ำตาลของคนไทยที่แท้จริงได้ถ้าอย่างภาษีเนี่ยก็คือคำแนะนำก็อาจจะว่าอย่างที่ว่าคนไทยเนี่ยบริโภคน้ำหวานภายใต้พฤติกรรมความเคยชินการทำภาษีก็ควรจะทำเป็น long run tax อะค่ะก็คือทำเป็นระยะยาวนิดนึงเพราะว่าระยะยาวจะทำให้เขารู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วการตอบสนองของเขามันไม่ได้ทันทีทันใดพอระยะ long run ก็อาจจะตอบสนองมากขึ้นแล้วก็อาจจะต้องใช้มาตรการอื่นๆมาช่วยเช่นอย่างที่ว่าพฤติกรรมความเคยชินเนี่ยมันปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะก็อาจจะต้องมองกลุ่มเด็กเนี่ยเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักในการควบคุมกลุ่มแรกอย่างเช่นในต่างประเทศเนี่ยเขาจะให้เด็กเข้าถึงน้ำหวานเนี่ยไม่ได้ง่ายมากอะค่ะแล้วก็อย่างที่ว่าก็อาจจะต้องทำแคมเปญให้คนตระหนักว่าตอนนี้เนี่ยเราทานน้ำตาลเยอะมากๆทานน้ำตาลในปริมาณค่อนข้างสูงกว่าเกณฑ์ค่อนข้างเยอะให้เราตระหนักถึงจุดนี้แล้วก็ตระหนักถึงอันตรายของการทานน้ำตาลเกินแล้วก็ผลเสียเช่นนำไปสู่โรคอ้วนโรคเบาหวานนะคะ
อย่างไรก็ตามแม้ขณะนี้ความคืบหน้าเรื่องการเก็บภาษีเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงยังอยู่ระหว่างการหาข้อมูลเพิ่มเติมโดยเฉพาะในเชิงยุทธศาสตร์และผลกระทบด้านสุขภาพหรือมาตรการอื่นๆที่นอกเหนือจากการจัดเก็บภาษีว่าจะสามารถดำเนินการได้หรือไม่แต่คำถามที่เกิดขึ้นกับหลายคนที่เกี่ยวข้องคงหนีไม่พ้นคำว่านี่จะสามารถแก้ปัญหาสุขภาพของคนไทยภายใต้พฤติกรรมความเคยชินได้จริงหรือ